กู้ครับ มากู้ตอนเช้าครับ ว่าสิมาแต่เช้า มาบ่ได้ครับ มันอีหยังมันบ่มีเวลา มันคานี่คาหั้น มื้อนี้ก็มาเบิ่งครับเด้อ นี่ยกแรกครับ ถืกอยู่ครับตัวหนึ่ง ถืกอยู่ แต่มันก็ คันมันหลายมันก็อาจจะถืกหลายอยู่ ช่วงนี้จังได๋ดอก บ่ค่อยถืก
ไปดอกเนาะ
ประตูอยู่
หาหนูอยู่ใดครับ
สต็อปไว้ก่อน โอ้ บ่ถืกแล้วครับ บ่ถืก บ่ถืก บ่ถืก
บ่ถืก
เอา ถ่าย ถ่าย
ครับ
ถ่าย
ถืกตัวหนึ่ง นี่ไง
ว้าว ตัวนี้ถืกตัวหนึ่ง
ถืกตัวหนึ่งครับ
หา บ่ต้องเอาไม้ใส่นี่ก็ได้ มันก็ยินได้ยินอยู่ ใส่ในคอนี่ ล่าหนูน้อยนะครับเนาะ หนูนา
เปิดแล้ว
เดี๋ยวมาตามเบิ่งเทคนิคในการใส่ดักหนูนาครับเนาะ เอาตามไปครับ ตามเข้าไปเลยครับ
แถนามีบ่ครับ
หนูนาครับ เอาเข้าไปยกอยู่ใน
โอ้ย โคก ขดโคกถืกบ่ครับ นี่ครับ บ่ถืก ตรงนี้บ่ถืกเลยครับ ตรงนี้ก็บ่ถืกเด้อครับ มันบ่ถืกเลย
หนูมันหมดแล้ว
หนูแถวนี้ก็บ่มีครับ ตรงนี้ถืกบ่ครับ
อันนี้ถืก ถืก
บ่ถืก
เอ้ย บ่ถืก
หมดแล้ว เบิ่ง เบิ่ง
ยังบ่ ยังไม่เหลือ
ไหน โอ้ ไปบนหันนี่
ตอนนี้นะครับ เดินมา 10 นาทีแล้ว มันยังไม่เห็นเลย
หนึ่งสองตัว
ตอนนี้เจอแล้ว ถืกว่า ถืกว่า
กี่ตัวไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ถืกว่า
บ่ถืก อย่าถ่าย อย่าถ่ายเด้อ
โอ้เลยครับ ครับ ตัวนี้ถืกครับ ตัวนี้ถืกเด้อครับ
สองตัวครับ สองตัว
นี่เด้อครับ
ยังมันมุดเข้าไปทางฮูเลยบ่
แม่นน่ะ ตัวนี้ถืกบ่ครับ
เดี๋ยวมันถืกบ่ครับ เดี๋ยวมันถ่ายอันนู้น มันถืกบ่ครับ เดี๋ยวผมยก
เอาขึ้นเลยครับ
โอ้ ถืกอยู่ครับ สองตัว ถืก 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 สองตัว
เบิ่งในฮูเลยครับ ถืกสองตัว ตอนนี้ครับ ถืกอยู่บ่ครับ โอ้
ถืกอยู่ ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ สองตัว
สองตัว ตัวใหญ่ดีซ้ำ ตัวใหญ่กับตัวน้อยครับ เอาเบิ่งตัวนี้เด้อครับ ถืกหรือบ่ถืก
ยกมาเบิ่ง โอ้ ถืก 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 ถืก
ถืก
มาอยู่นี่ก่อน พุ่น
ถืกอยู่บ่ ได้อยู่บ่ครับ นี่ครับ
ถืกอยู่ ถืกอยู่
ได้ครับ
ยก เออ ยก เห็นบ่ นั่น
นี่ครับ
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
เบิ่งนี่ครับ ตัวหนึ่งหนามันเป็นหยังไง ถืกอยู่ครับ ถืกบ่ครับ
อ้าวครับ เดี๋ยวเด้อ ยกขึ้นเลยเด้อครับ
ครับ
นี่ถืกหลายอยู่ครับ
แต่ขอเบิ่งหน่อยครับ
โอ้
สุดยอด
สองตัว
ขอเบิ่งก่อนครับ
สุดยอดเลย
สองตัว
เอามาเบิ่งอีก มาเบิ่งอีก
ถืกบ่ครับ
มาเบิ่งอีก
ไม่ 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 ไม่
โอ้
โอ้ ถืกอยู่ครับ
อยู่ครับ
ต้น ถืกกี่ตัวนี่ครับ
สุดยอด
ถืกเสย
ไป
ยังวนกลับหลังนะครับ
ต้องสต็อปก่อนครับ มันย่างยากตรงนี้ครับ ถืกอยู่บ่นี่ครับ
ยกขึ้นเอามา ยกขึ้นมา
ถืกอยู่
โอ้โห สิแล่นขึ้นครับ สิแล่นขึ้น ตอนนี้ถืกจะบ่ครับ โอ้โห มีหูอีก โอ้โห มีตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่ ถืกอยู่บ่ครับ
อ้าว ถืกครับ ถืก ถืกอยู่ ถืกอยู่
ถืกอยู่
สุดยอด ถืกหลาย
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนครับ นอนเสอะ นอน สงสัยหนูนี่บ่ได้นอนมาหลายปี
นี่ถืกอยู่
โอ้ย ถืกอยู่
ถืกหลายอยู่
โอ้ ถืกเต็มเลย
จักโต นับ
เต็มขวด เต็มขวด
โอ้โห
เต็มขวด
ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่
นี่ครับ
เปิดอีกครับ เปิดเบิ่งตัวนี้อีก
เปิดเบิ่ง ขอเปิดนี่ครับ ท่านผู้ชมเบิ่ง ถืกครับ ถืกครับ
ถืกอยู่ครับ ถืก
โอ้ ถืกอยู่ครับ โอ้โห เห็นเปลือก
สองตัวครับ
นี่ครับ
ถืกเท่าไหร่ครับ
ถืกสองครับ
สองตัว สองตัว
ก็ดีเลยครับ
ได้หลายเลยครับ
ได้ 100 ตัวแล้ว ยังไป เจอหรือบ่เจอ
ครับ
ตอนนี้ถืกบ่ครับ
ถืกบ่ครับ
ครับ ครับ ครับ
ถืกบ่
ถืกครับ โอ้โห
โอ้ ถืกหลายอยู่
มันสิแล่นขึ้นบ่วะ เนี่ย
หลายตัวครับ
ถืกบ่ครับ โอ้โห หลายโตบ่ครับ โอ้ หลายโตแฮง
เดี๋ยว เอาถ่ายมาครับ เบิ่งครับ ถืกอยู่ครับ สองสามโต กันรวมๆ ไปแล้วมันก็สิถืกประมาณ 100 ครับ โคกบ่หลายครับ โคกแค่ 25 โคกครับ
โอ้ มีโต
25 ขวด มันนับรวมไปแล้วมันสิถืกอยู่ดอก 100 100 โตครับ มาแน่อยู่นะครับ เนาะ เออ พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ การเฮาสิเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่นี่ก็ หรือสิหาดักหนูน้อยหยังก็ลองเบิ่งคือผมว่านี่ มันถืกบ่ ครับ เอาแค่นี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
ลาก่อน